อาจารย์แนะนำตัวนิดนึงอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ชื่อดร.พรศรีสุธนารักษ์นะคะ เป็นรองอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ค่ะ
วันนี้มาดูงานวิจัยเรื่องของการ อนุรักษ์พวก
ค่ะ
อะไร ปะการังแล้ว
อ่า
ยังไงคะอาจารย์
คือจริงๆแล้วงาน อันเนี้ยเนี่ยค่ะก็ได้ เป็น ก็คืองานวิจัยนี้อยู่ภายใต้วช.นะคะก็ตัวเองก็เป็นผู้ทรงในวช.นะคะก็สนับสนุนงานวิจัยตัวนี้เพราะว่ากรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเองเนี่ยมีหน้าที่อนุรักษ์นะคะดูแลแล้วก็เรื่องของการ การอนุรักษ์การดูแลนะคะแล้วก็เรื่องของทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอยู่แล้วนะคะงานวิจัยตัวนี้จะเป็นงานวิจัยที่ตอบโจทย์การดำเนินงานของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งในแง่ที่ว่าเมื่อเขามีการทำเทคโนโลยีต่างๆในการฟื้นฟูปะการังขยายเพื่อขยาย การ เจริญเติบโตของปะการังให้มีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นขยายในเรื่องของพันธุกรรมให้มันมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นอันนี้ตอบโจทย์งานของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเลยค่ะ
คาดหวังยังไงคะว่าอยากให้มันเร็วขึ้นในการที่เราจะฟื้นฟูเรื่องของปะการัง
ค่ะก็สิ่งที่ เราก็รู้อยู่แล้วนะคะปะการังเนี่ยถ้ามันมีการเจริญเติบโตที่ช้านะคะที่เรารู้กันมาเนี่ยค่ะ ในบางพื้นที่เองเนี่ยนะคะ มันมีเรื่องของปะการังฟอกขาวเองบ้างหรือว่ามีเรื่องของการทำลายโดยนักท่องเที่ยว การท่องเที่ยวที่ไม่ค่อยรู้ ไม่ คือคนที่ไปท่องเที่ยวอาจจะไม่ได้เจตนาแต่ว่าสิ่งที่ ผลที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าแนวปะการังหลายๆพื้นที่เนี่ยมีถูกทำลายนะคะเนื่องมาจากกิจกรรมต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะโครงการนี้เนี่ยจะเป็นโครงการที่จะช่วยในการสนับสนุนในการที่จะทำให้เกิดการขยายพันธุ์เกิดการขยายพันธุ์ของปะการังเนี่ยได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นจากที่มีการขยายพันธุ์เองตามธรรมชาติค่ะคือในณปัจจุบันเนี่ยนะคะเราก็ต้องยอมรับนะคะว่าถ้าอะไรก็ตามที่ปล่อยให้เขาธรรมชาติเขา recover หรือเจริญเติบโตเองตามธรรมชาติแล้วเนี่ยมันไม่ทันแล้วนะคะเราใช้ทรัพยากรมา มันทำให้เกิดการ รบกวนสมดุลของมันมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นตัวเร่งนะคะตัวเร่งที่จะทำให้เราปลูกเสริมในเรื่องของการฟื้นฟูทรัพยากรให้มากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ ค่ะ
อุปสรรคปัญหาที่ผ่านมาเกี่ยวกับเรื่องของ ปะการังเนี่ยค่ะ ที่คนมักจะไม่เข้าใจแล้วไปทำร้ายเขาเนี่ยส่วนใหญ่เป็นอะไรคะเช่นหักเล่นหรือว่าไปเหยียบเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็เรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยค่ะมีหลายส่วนนะคะไม่ว่าจะเป็นส่วนของ เรือนักท่องเที่ยวที่เข้าไปแล้วก็ไปทิ้งสมอในแนวปะการังซึ่งตอนนี้เนี่ยดีขึ้นมากกว่าสมัยก่อนนะคะก็คนที่เข้าไปท่องคนที่นำพาไปเรือไปท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็จะเริ่มรู้แหละเรามีการวางบุยหรือว่าวาง ให้ทุ่นผูกเรือนะคะให้เขาผูกเพราะฉะนั้นเรื่องสมอเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยมันก็จะทำลายแนวปะการังมากมากนะคะแต่ตอนนี้เริ่มดีขึ้นนะคะในเรื่องของตัวนักท่องเที่ยวเองที่เข้าไปแล้วก็เข้าไปหักเข้าไปแบบว่าใช้ฟินใช้ตีนกบเนี่ยตีเนี่ยนะคะ ก็ดีขึ้นเรื่อยๆเพราะว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าไปก็ได้รับความรู้ต่างๆนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามมันก็ยังมีการท่องเที่ยวที่เป็นการท่องเที่ยวที่รบกวนธรรมชาติอยู่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนของการที่ถูกทำลายต่างๆเหล่านี้สิ่งที่ก็กลับมาที่โครงการนี้นะคะว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่จะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูแนวปะการังให้เกิดการเจริญเติบโตได้เร็วขึ้นนะคะนอกจากนี้แล้วเนี่ยในเรื่องของการฟื้นฟูแล้วในส่วนของงานวิจัยที่จะช่วยรักษาพืชพันธุ์นะคะรักษาเขาเรียกว่าอะไรเจเนติกหรือว่าความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยนะคะก็จะเป็นสิ่งสำคัญด้วยเพราะว่า อย่างที่ได้รับรู้รับทราบกันนะคะว่าปะการังของประเทศไทยเนี่ยเมื่อสมัยก่อน 30-40 ปีเนี่ยมันมีความหลากหลายมากกว่านี้บางชนิดเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันสูญหายไปบ้างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ สิ่งที่เราทำเรื่องของโครงการเหล่านี้เนี่ยค่ะก็จะเป็นโครงการที่จะช่วยในเรื่องของการอนุรักษ์ความหลากหลายทางพันธุกรรมของปะการังของประเทศไทยค่ะ ค่ะ